ประเทศจอร์เจีย เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจอร์เจียเลยนะคะ สองสายมาบรรจบกันนะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดอลังการมาก ลืม ขลังดีนะ อร่อย สวยดี ไอติมไวน์ Morning from Room Hotel Kasbegi นะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกมองไม่เห็นวิวอะไรเลย แต่วันนี้เราได้อยู่ ใกล้ภูเขาสุดๆเย็นสบาย นี่คือวิวเทือกเขาคอเคซัสนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่วงสายๆนะคะ เบลจะขึ้นไปด้านบนนะคะ มีปราสาทอยู่ด้านบน เมื่อคืนนี้มองเห็นไฟของปราสาทอยู่ เป็นโบสถ์เนาะ นี่หมอกบังอยู่นะคะ โรงแรมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโรงแรมที่วิวดีที่สุดในจอร์เจียแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันค่ะ นี่เราต้องเดินทางขึ้นด้วยรถ 4 wheel นะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปดูกัน โบสถ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งโบสถ์ที่สำคัญนะคะ ของประเทศจอร์เจียเลยนะ เอาเรื่อง ไปจ้า เข้ามาในโบสถ์กัน หูย ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 3,000 เมตรนะคะ สูงมาก นี่นะคะ โบสถ์ gergeti นะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาคาสเบกิ เป็นจุดที่สูงที่สุดของจอร์เจียแล้วนะ คือวิวแบบอลังการมากอะ สุดปัง สวยมาก นี่อาหารพื้นเมืองของบ้านเขานะคะ เรียกว่าคินกาลินะคะ เหมือนขนมจีบยักษ์อะ ข้างในก็จะเป็นไส้หมู นี่ข้างในเป็นไส้หมูแบบนี้ เดี๋ยวชิมก่อน นี่แวะอ่างเก็บน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรียกว่าอ่างเก็บน้ำ zhinvali นะคะ เขาไว้กักเก็บน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ที่เมืองหลวงทบิลิซีนะคะ ใต้เนี้ย มีโบสถ์ด้วยนะทุกคนโบสถ์อ่ะเคยจมโบสถ์อ่ะจมลงไปนะคะ แล้วในช่วงที่แบบน้ำลดอ่ะบางคนอ่ะเขาดำน้ำลงไปอ่ะไปเคาะระฆังใต้โบสถ์มันเหมือนเป็นเรื่องเล่านะแบบไปเคาะระฆังขอพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะประสบความสำเร็จ คือจอร์เจียเขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะนะคะ แล้วที่เนี่ยประเทศจอร์เจียจะมีแบบโบสถ์ประมาณ 5,000 กว่าโบสถ์ได้อะเยอะมากๆเลยนะ เขาก็สร้างโบสถ์ไปเรื่อยเลย ถึงอีกที่แล้วนะคะ มหาวิหารจาวารีนะคะ หรือโบสถ์แห่งไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาสูง แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันนะคะ นี่แม่น้ำสองสาย ชื่อแม่น้ำมิกอาวารี กับแม่น้ำอารักวี สองสายมาบรรจบกันน่ะ แต่ว่าเขาไม่รวมกันนะ มีสีฟ้ากับสีน้ำตาลเหรอ สีขุ่นๆ อุ้ยแปลกอยู่เนาะ สวยเนาะ มุมสูงสุดๆตรงนี้ บรรยากาศบริเวณรอบๆโบสถ์นี่อันนี้คือคูแชร่านะคะ เป็นถั่วหรือบางอันก็เป็นผลไม้อบแห้งแล้วก็ไปจิ้มเคลือบคาราเมลเคลือบอะไรของเขาอะ อร่อย อร่อยจริง อันคือ ไอติมไวน์ อร่อยดี เป็นรสชาติของไวน์อะเนาะ นี่เหรอ สีลาลี เอาไหนดีอะ ไปค่ะ เดินเข้าไปชมโบสถ์สเวทิสโคเวลี ชื่อคล้ายๆกันหมดเลย เบลก็จำผิดจำถูกนะ อันนี้เรียกง่ายๆก็คือเป็นโบสถ์แห่งเสื้อคลุมของพระเยซูนะคะโหย อลังการอยู่นะ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในจอร์เจียเลยนะคะ โบสถ์นี้สวยมากอะอลังการสุดๆ โอ้ยตรงนี้ก็สวย นี่เดินทางเข้ามาที่กรุงทบิลิซีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ The Chronicle of Georgia นะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดไปประมาณ 120 ขั้น อนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ คนที่เขาสร้าง เขาเสียชีวิตไปก่อนนะคะ สีที่แบบดำๆแบบนี้คือมันเกิดจากแบบ การเปลี่ยนแปลงของอากาศอะเนาะ โลหะมันก็เลยแบบเปลี่ยนสีกลายเป็นสีนี้ ดูขลังดีนะ มีเสาทั้งหมด 16 ต้นในนี้นะคะ สูงประมาณ 30 ถึง 35 เมตร ครึ่งบนนะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของพระราชาและพระราชินีนะคะ ส่วนแบบ ครึ่งล่างเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพระเยซูนะคะ โอ้ย ขลังมาก มาในเมืองทบิลิซีแล้วนะคะ เราจะนอนที่นี่2คืนนะคะ โรงแรมชื่อว่า Croc Hotel Tbilisi นี่ love ตรงนี้มาก คือมีสายชำระแล้วก็มีที่ปรับน้ำอุ่นสำหรับสายชำระให้ด้วย โอ้โห I love เพิ่งเคยเห็นเป็นโรงแรมแรก โรงแรมใหม่ดีมากเลยค่ะ ก็มี ของใช้อะไรต่างๆให้ครบครันนะครับ วิวก็โอเคอยู่นะ ใกล้มืดแล้ว นี่วันนี้นะคะเราก็มาที่สะพาน diamondbridge นะคะ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ล่าสุดของประเทศจอร์เจียเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสะพานแบบว่าสะพานแก้วนะคะ ทางเดินกระจก เดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่ามันจะหวาดเสียวน่ากลัวขนาดไหนนะคะ ข้างล่างเป็นผานะทุกคน ว้าว เราก็มาเจอกับสะพาน diamondbridge นะคะ น่าจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่มาที่นี่นะคะ คือแบบจะเป็นสะพานรูปเพชรนะคะ แล้วก็ข้ามเขานะคะ เขาสูงจากดินพื้นดินนะคะ ลงไปเนี่ยมันเป็นเหวนะคะ สูงประมาณ 149 เมตรนะคะ แล้วก็ข้ามเขาไปทางนู้น เราไปเดินเล่นกัน ฝนลงมาแบบว่าบางๆนะคะ ช่วงระหว่างทางมันก็จะมีกระจกแล้วก็เป็นแบบสลับกับพื้นไม้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นกระจกทั้งหมดเบลจะปั่นจักรยานนะคะแต่ว่าฝนลงเม็ดเขาก็เลยไม่ให้ปั่น <laughs> เขาก็แบบสีเขียวนะคะ กลัวแบบเรื่องของความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสบาย มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ว้าวคุณแม่ชิลมาก หลังจากที่เราเดิน เราพยายามที่จะขึ้นจักรยานนะคะ ไม่สามารถค่ะ เพราะว่าฝนลงเม็ดนะคะ อดจบ นี้อดปั่นจักรยานเลยอ่ะ ราคาค่าปั่นจักรยาน 120 ลาลีนะคะ แล้วเขาก็มีกล้อง GoPro ที่แบบบันทึกให้ด้วยก็เพิ่มอีก 25 ลาลีนะคะ ถ้าค่าเข้าปกติแค่เข้าไปเดินอ่ะประมาณ 60 ลาลีค่ะ อยากปั่นมากเลย <laughs> อดปั่นนะฝนลงเม็ดเซ็ง นี่มากินข้าวแล้วก็ชมวิวตรงสะพานเลยนะคะ ว้าว โบสถ์สเมบับนะคะ เป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในจอร์เจียนะคะ แล้วก็สูงเป็นอันดับ 3 ของยุโรปด้วยนะคะ ใหญ่อลังการเนาะ พื้นที่เยอะมากโบสถ์นี้ สวยอ่ะ ตอนที่เราอยู่ในรอบเมืองทบิลิซีนะคะ เรามองมาเราก็เห็นโบสถ์นี้ตั้งอยู่นะคะ เพราะว่าเขาตั้งอยู่บนเนินเขา อลังการนะเนี่ย โอ้ยยิ่งใกล้ยิ่งอลังนะเนี่ย โอ้โห มองเห็นทั้งเมือง มาเดินเล่นนะคะ ตรงสะพานสันติภาพ Peace Bridge นะคะ เป็นสะพานที่ถูกสร้างขึ้นมาระหว่างจอร์เจียและรัสเซียนะคะ พอแบบเฮ้ยเรามาจับมือกันเถอะเราเลิกทำสงครามแล้วเขาก็เลยสร้างสะพานนี้ขึ้นมานะคะ นี่ก็จะข้ามแม่น้ำนะคะ ก็สวยดีเหมือนกันเนาะก็เป็นสะพานโดมกระจกนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็ก นี่ด้านหลังของเบลคือ Mother of Georgia นะคะ มือซ้ายเขาจะถือไวน์นะ ถ้าใครมาอย่างเป็นมิตรเขาก็จะแบบเลี้ยงฉลองดื่มด่ำต้อนรับขับสู่ด้วยไวน์นะคะ มือขวานะคะ ถือดาบ ถ้าใครมาแบบไม่ดีนะคะ ก็เหมือนกับแบบพร้อมที่จะรบพร้อมที่จะสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นคือป้อมนาริกาล่านะคะ เป็นป้อมปราการสมัยก่อน โหสูงมากเลย ดินเนอร์แล้วก็ฟังเพลง ร้านนี้มีโชว์นะคะ วันนี้ก็กลับไทยแล้วนะคะสำหรับจอร์เจียนะคะเบลก็รู้สึก happy นะคะ ชอบความเป็นธรรมชาติของเขานะคะ น้องๆสวิตไม่แพ้สวิตเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของเมืองนะคะ tbilisi ก็ความเป็นเมืองอะเนาะก็จะมีความวุ่นวายอะไรรถติดหน่อยๆนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับอากาศนะคะคือเนี่ยคือเป็นช่วง high season ของจอร์เจียนะแล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะ แต่คนไทยอะก็ยังมีความรู้สึกหนาวๆเย็นๆอยู่นะคะมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะ ก็โอเคดีธรรมชาติเขาสวยงามค่ะ จบทริป happy นะคะ ถ้าใครเคยไปจอร์เจียหรือเคยมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเบลจะพาไปไหนทำอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย เอาอาหารที่เหลือจากร้านอาหารห่อมาทุกที่เลยนะ ให้น้องกินอ่ะกินแล้ว ที่นี่หมาจรเยอะมากเลยนะคะ โอ้กินเป็นไหมเนี่ยอันเนี้ย มีไกด์นำทางเราสองตัว <laughs>